เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะมีโปรแกรมที่เปิดใช้งานเป็นประจำทุกครั้งที่เปิดเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OBS Studio สำหรับไลฟ์สด CapCut สำหรับตัดต่อวิดีโอ Microsoft Word สำหรับพิมพ์งานนะครับ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับ แล้วถ้าทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องเนี่ย โปรแกรมเหล่านี้สามารถเปิดขึ้นมาได้อัตโนมัติเลย จะช่วยให้งานสะดวกขึ้นแค่ไหนนะครับ รายละเอียดและวิธีการทำเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันในคลิปได้เลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องนะครับ โดยจะใช้วิธีง่ายๆนะครับ นั่นก็คือการวาง shortcut ไว้ในโฟลเดอร์ startup นั่นเองครับผม ในตัวอย่างวันนี้นะครับผมจะใช้โปรแกรมต่างๆที่อยู่หน้าจอเนี่ยเพื่อให้คอมพิวเตอร์ผมเปิดเครื่องขึ้นมาอัตโนมัติ แล้วก็จะรันโปรแกรมเลยนะครับผมและขั้นตอนแรกนะครับให้มาตรงที่ ปุ่ม Windows บนคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ตามด้วยปุ่ม R ครับก็คือ Windows แล้วก็ R นะครับ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า shell นะครับ แล้วก็จุด2จุด แล้วก็ startup นะครับผมจะทิ้งข้อความตรงนี้ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ หลังจากนั้นกด Enter ได้เลยครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วครับ นี่ก็คือโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า startup นะครับ นี่คือโฟลเดอร์ที่เอาไว้ใส่โปรแกรมต่างๆ ที่เราต้องการให้เปิดอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ไปเตรียม shortcut ของโปรแกรมที่ต้องการก่อนครับ แต่ว่าถ้าเรามี shortcut อยู่แล้ว อย่างเช่นโปรแกรมที่ใช้งานประจำอยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะครับ ก็สามารถลากลงมาได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะจิ้มลงมาได้เลยครับ อันนี้ CapCut นะครับ Photoshop นะครับ หรือโปรแกรม Microsoft Word นะครับผม แค่นี้เลยครับ ไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ เราต้องการสร้างใหม่ หรือโปรแกรมไม่ได้อยู่ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ไปหาชื่อโปรแกรมนะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ อะไรดี อย่างเช่น paint.net นะครับ ผมก็ลากมาเช่นกันนะครับ เนี่ยครับก็ลากมาได้เลยนะครับผม ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปิดโฟลเดอร์ไปครับ เมื่อได้ shortcut ของทุกโปรแกรมแล้วนะครับ เราก็ปิดโฟลเดอร์ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ครั้งต่อไปเมื่อเราเปิดเครื่องเนี่ยโปรแกรมต่างๆพวกนี้มันก็จะ รันให้อัตโนมัติเลยนะครับ มันก็จะเปิดเครื่องให้ทันทีเมื่อเราเปิดคอมพิวเตอร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะปิดโปรแกรมบันทึกหน้าจอก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ จะใช้มือถืออัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเปิดเครื่องมาแล้วมันจะรันโปรแกรมที่เราลากไปหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆ เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์มาแล้วมันก็เปิดโปรแกรมให้หมดเลยนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ เมื่อกี้ผมใส่ไป 4 โปรแกรมนะครับ โปรแกรม Paint นะครับวาดรูปนะครับผมแล้วก็ CapCut นะครับ Photoshop นะครับผมแล้วก็ Word นะครับ เท่านี้เลยครับมันก็จะเปิดให้ทุกโปรแกรมที่เราเอาไปใส่ใน startup นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ วิธีนี้เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมเดิมๆในทุกๆวันนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามาเปิดเองนะครับ สะดวกและช่วยประหยัดเวลาแน่นอนครับผม คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ สั้นๆแบบนี้เลยครับไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่รับชมอยู่ครับ คลิปนี้จบแล้วครับ ขอบคุณครับ